เข้าสู่วันที่ 2 กันแล้วนะครับกับเกม Sword of Justice ในวันนี้ผมจะพูดถึงเนื้อหาสำคัญเกี่ยวกับ 1 วันต้องทำอะไรบ้าง เฉพาะเนื้อหาสำคัญ วิธีดันค่าพลัง ดันจากจุดไหนบ้าง วิธีหาไอเทมสีม่วงครบเซตมีกี่วิธี ซึ่งผมจะรวมไว้ในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับสำหรับใครที่ต้องการเติมเกม Sword of Justice นะครับอย่าเพิ่งรีบเติมกันนะ ทางเรามีร้าน TGS ร้านเติมเกมราคาถูก สะดวก ปลอดภัย จดทะเบียนบริษัท ไม่มี refund แน่นอน ทางร้านนะครับจัดโปรโมชั่นให้โคตรถูกนะครับในวันที่เกมเปิดจริงนะ คุ้มมากๆ และถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถติดต่อได้ 3 ช่องทางนะครับก็คือเว็บไซต์เพจ LINE ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับได้ทำ quest เนื้อเรื่องเสร็จนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยจะจบที่เลเวล 46 นะครับ สำหรับวันถัดไปนะครับก็คือเลเวล 52 นะครับ เพื่อนๆสามารถกดได้ตรงนี้นะครับ ที่เครื่องหมายปัญหานะครับ ตรงข้างๆเลเวลนั่นเอง สังเกตได้ว่าค่าพลังตอนนี้ของผมเนี่ยจะอยู่ที่ 18,000 นะครับ แล้วก็ใส่ไอเทมสีม่วงเนี่ย 5 ชิ้นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีหาไอเทมสีม่วงนะครับ ให้ครบเซตว่าทำยังไงนะครับ พร้อมกับวิธีดันค่าพลังไปในตัวด้วย มาดูหัวข้อแรกกันนะครับเพื่อนๆ เกี่ยวกับ dungeon สำหรับ dungeon นะครับก็จะอยู่ในเนื้อหา 1 วันต้องทำอะไรบ้างด้วยนะครับ เดี๋ยวอธิบายก่อนนิดนึงแล้วกันเกี่ยวกับเรื่องการลงดันนะครับณตอนนี้เนี่ยเราสามารถลง dungeon ได้ 2 แบบนะครับ หรือว่า 2 dungeon ด้วยกัน dungeon แรกก็คือเรื่องราวลมฝนนะครับ dungeon นี้จะสามารถลงได้ 1 ครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็ refresh ทุกวันเนี่ยเวลา 5 โมงนะครับ อ่ะกดเข้าไปดูก่อนสำหรับ dungeon นี้นะครับก็จะเป็นการลงกับปาร์ตี้นะครับ หรือว่า ลงเดี่ยวก็ได้ ลงเดี่ยวก็จะเป็นการลงกับ bot นะครับ แต่ไม่แนะนำ ให้ลงแบบจับทีมหรือว่าลงกับเพื่อนนะครับ นั่นก็เพราะว่ามันจะได้ของเยอะกว่านะครับ สังเกตดูว่าถ้าเราลงกับเพื่อนเนี่ย มันจะมีถุงนี้เห็นไหม ซึ่งถุงนี้เนี่ย ก็จะมีการสุ่มไอเทมเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าเกิดลงคนเดียว ถุงนี้จะหายไปนะครับ พูดง่ายๆคือ ลงเป็นทีมลงกับเพื่อนครับ ดีกว่านะครับ แต่ว่าในถุงนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีของม่วงนะครับก็จะเป็นแค่ของแดง ซึ่งของแดงมันจะกากกว่านะครับ ถัดมาดันที่2นะครับ ก็คือฝันกระบี่ขอบผานะครับ ดันนี้มีความสำคัญมากๆนะครับ และดันนี้สามารถลงได้ 2 ครั้งนะครับ ต่อสัปดาห์นะ ก็คือ refresh ทุกวันจันทร์นั่นเองนะครับสำหรับ dungeon นี้นะครับสำคัญมากๆ กดดูที่รางวัล dungeon นี้นะครับจะได้ของม่วงนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครดวงดีเนี่ยก็อาจจะได้ของไม่ซ้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดใครดวงซวย ก็อาจจะได้ของซ้ำในช่วงแรกนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีที่1นะครับที่เราจะหาของม่วงได้นะครับ ก็คือลง dungeon ฝันกระบี่ขอบผานั่นเองนะครับ แต่ว่ามันยังมี trick มากกว่านั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ออกจากหน้า dungeon มานะ เสร็จแล้วนะครับ มาที่มุมขวาบนนะครับ มาที่หัวข้อตลาด จากนั้นนะครับ ให้เลือกหัวข้อใบโชคดี นี่ครับ ไอ้ใบโชคดีเนี่ยมันคืออะไรอธิบายก่อนนะครับสำหรับใบโชคดีเนี่ยเราสามารถซื้อได้ 2 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ หรือใบเพิ่มรอบลงดันเจียนนั่นเอง ถ้าเกิดเราซื้อใบนี้เนี่ยเราสามารถลงเพิ่มได้อีก 2 รอบนะครับ นั่นหมายความว่าเราก็จะมีโอกาสหาของม่วงเนี่ยได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับ โดยเราจะใช้แต้ม stamina นี้ครับที่เป็นรูปนกหรือว่าค่าพลังกายในการซื้อใบนี้ครับ กดซื้อมาเลยทั้ง2ใบนะครับ ซื้อมาเลย2ใบ ยังไม่จบนะครับ มาที่ร้านลมฟ้าครับ ให้เรามาทำการซื้อนี่อีกครั้งครับ ก็คือคำสั่งศึกนะครับ มันคืออะไรนะครับ ใช้คำสั่งนี้เพื่อรับสิทธิ์เก็บไอเทมเพิ่มอีก 2 ครั้งนะครับ ในฝันกระบี่ขอบผานะครับ นั่นหมายความว่าเรามีโอกาสได้ไอเทมเพิ่มเติมนะครับทำให้ได้ของม่วงไวขึ้นนั่นเองนะครับ เราซื้อมาเลย ซื้อมาเรียบร้อยนะครับ และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับ วิธีที่ 2 ที่เราจะหาของม่วงเพิ่มเติมได้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับเพื่อนๆ เห็นตรงคำว่า 90% ไหมที่ลดราคาอยู่นะครับ มันคือกล่องสมบัติอุปกรณ์ม่วง กดเข้าไปครับ อุปกรณ์ม่วงนี้เนี่ยมันจะอยู่ที่เลเวล 31 ถึง 39 คือเราใส่ได้แน่นอนแหละ เพราะว่าเรา 46 นะครับ ก็ซื้อมาเลย ตรงนี้ได้ 2 กล่องนะครับ เห็นไหมผมได้รองเท้ากับอะไรมา เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ และมันจะมีอีกกล่องหนึ่งนะครับ ที่เป็นระดับสูงกว่าก็คือ 41 ถึง 45 ซื้อมาด้วยครับ ส่วนกล่องหนึ่งที่เป็นกล่องแดง อันเนี้ยไม่ต้องซื้อก็ได้เพราะว่าของสีแดงมันกากกว่านั่นเองนะครับ นี่ผมได้ของเพิ่มเติมมาเห็นไหม มาดูที่ค่าพลัง เกือบ 19,000 แล้วนะครับ ถ้าว่าตอนนี้เนี่ยผมมีของม่วงนะครับ เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือหมวกนะ กลายว่าตอนนี้ผมมี 6 ชิ้นแล้วเห็นปะ รวดเร็วไหม จากนั้นกลับมาที่ dungeon ครับ สังเกตดูว่าไอ้ dungeon ฝันกระบี่ขอบผาเนี่ย มันเพิ่มเป็น4แล้วเห็นปะ 2/4 กดเข้าไปครับ ทีนี้สังเกตขวาบนครับ เห็นไหมมันมีบวก2นะครับ เพราะว่าเราใช้ตั๋วรีเพิ่มนั่นเองนะครับ สำหรับ dungeon นี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นการเลือกเส้นทางซ้ายกับขวาอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายใน dungeon แล้วกันกดเข้าไปสำหรับวิธีการเล่น dungeon นี้นะครับ ก็ไม่ยากนะ หลักๆเนี่ยมันจะมีให้เราเลือก2เส้นทางนะครับ แล้วมันก็จะมี skill ให้เราเลือก เราก็เลือก skill ที่เราคิดว่าจะได้ใช้ครับ เป็น buff นะ ก็กดเลือกไปแหละ ไม่ได้มีอะไรมาก แต่หลังจะมีเหรียญทองกับรางวัลนะครับ แต่ส่วนตัวผมจะเลือกรางวัลนะ แต่จริงๆเลือกเหรียญทองก็ได้นะครับ เดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งว่าเหรียญทองไว้ทำอะไรนะ เส้นทางก็มาทางนี้ คือใครเป็นคนกดคนแรกอ่ะ ก็ตามนั้นเลยนะครับ สำหรับเหรียญทอง เอาไว้ทำอะไรนะครับ ดูซ้ายมือเห็นไหม
咱们在这里恭候多时了。
交出三绝剑，饶你不死。
ดูซ้ายมือ ซ้ายมือเนี่ยมันสามารถซื้อไอเทมเพิ่มเติมได้นะครับ จะเพิ่มพลังให้กับเรานะ แล้วมันก็จะมีระดับด้วย โดยใช้เหรียญทองในการซื้อนั่นแหละนะครับ ของเนี่ยมันก็จะช่วยบวกพวกโจมตีบวกเลือดอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราเคลียร์ห้องเนี่ย monster ไปถึงห้องบอสนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีไอเทมที่มีความแข็งแกร่งระดับหนึ่ง เรียบร้อย เบื้องต้นเราได้เสื้อฟ้ามาใช่ไหม เปิดกล่องต่อ ได้แขนเสื้อ เหมือนจะซ้ำนะครับ โอเค ได้ซ้ำก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่จะเป็นการลงครั้งที่2นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนจบเลยนะครับ ว่าผมจะได้ซ้ำหรือเปล่านะครับ รอบนี้เราใช้ไปโชคดีได้นะครับ ก็กดใช้ไป เหมือนจะได้ถุงมือซ้ำนะครับ แต่ว่า ใบโชคดีที่ผมใช้เนี่ย ได้แฟชั่นหรือว่า costume มาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูว่าเท่หรือเปล่านะ โอ้ เท่อยู่นะ เงามืด ชุดเงามืดครับ กลายเป็นพ่อหนุ่มผมยาวนะครับ เซอร์ไปเลยนะ เฮ้ย แต่ชุดเท่อยู่ เป็นชุด dungeon ที่ได้มาฟรีนั่นเองนะครับ ตัวไอเทมสีม่วงนะครับ โชคไม่ค่อยดีนะ ได้เป็นชิ้นที่ซ้ำนะครับ ก็ ไม่เป็นไรนะ จะเห็นได้ว่า ผมเนี่ยได้ทำการลง dungeon นะครับ ครบทั้ง4รอบนะ สามารถลงซ้ำได้ไหม จริงๆลงซ้ำได้นะครับ ลงซ้ำได้ แต่ว่า จะไม่ได้รับไอเทมแล้วนะครับ จะได้เป็นคำสั่งลมฟ้านะครับ ประจำสัปดาห์ ซึ่งมันสะสมได้เนี่ย 4,500 แต้มต่อสัปดาห์นะ อย่าลงเกินแล้วกันนะครับ เพราะว่าลงเกินเนี่ยอาจจะไม่ได้อะไรนะครับ ซึ่งไอ้แต้มนี้เอาไปแลกของได้นะครับ กดตรงนี้เลยด้านบนนะครับ ก็มาซื้อพวกทรัพยากรต่างๆนั่นแหละ ตรงนี้สำคัญมากๆครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นะ เหมือนกัน ลานประลอง PVP Arena ต่างๆ ก็จะได้แต้มตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าใน Arena เนี่ยมันจะได้เป็น Ranking ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะมี รางวัลนะครับ ตามแรงค์ด้วย ตรงนี้เนี่ยอย่าลืมมาลงนะครับ เพราะว่ามันมีพวก นี่เลย เห็นไหม อาวุธเทพนะครับ หรือว่า ชุดสีม่วงที่เป็นระดับดีกว่าเดิมนะ อันนี้ก็65 เลยนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ skill วิ่งเร็วด้วย อย่าพลาดเลยที่จะมาเก็บ rank กันนะครับ ทีนี้ ของม่วงหาได้จากที่อื่นอีกไหมพี่ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะดวงไม่ดีได้ของซ้ำเหมือนผมนะครับ จริงๆมันก็มีนะครับ ตรงแว่นขยายด้านบน และเลื่อนมาที่หัวข้อที่ 3 ครับ ตรงนี้เนี่ยได้ทุกคนนะสำหรับไอเทมสีม่วงนะครับ มันจะได้มาบางส่วนนะครับ ก็คือตั้งแต่เลเวลเริ่มต้น จนถึงเลเวล45นะครับ สังเกตได้ว่า เลเวล50เนี่ยก็จะได้เป็นอาวุธนะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีได้เพิ่มเติมนะ ประมาณนี้ เอาล่ะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งท้อกันนะครับสำหรับคนที่ดวงไม่ดีได้ไอเทมซ้ำนะครับ ยังมีวิธีหาของม่วงอีกนะครับ หาได้จากไหน มาที่มุมขวาบนครับ จากนั้นเลือกที่ภารกิจ จากนั้นนะครับ ให้เลือกภารกิจบทกวีครับ ด้านซ้ายล่างนะกดเข้าไป จะสังเกตได้ว่ามันจะมี quest ที่เราสามารถรับหรือว่าทำได้นะครับ โดยใช้คัมภีร์ด้านขวาบนนะ ทีเนี้ยเราลองกดที่ quest ดูครับ นี่ไง ของม่วงชิ้นแรกนะครับ อันนี้จะเป็นแหวน เราสามารถ ทำ quest ตรงนี้เนี่ย รับเครื่องประดับได้นะครับ อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี นี่มีผ้าคาดเอวเห็นไหม แต่ว่าอันนี้มันเลเวล54 เรายังไม่ต้องทำก็ได้นะครับ นี่ อันนี้มีรองเท้าเห็นไหม เลเวล46 อันเนี้ยเราทำได้นะครับ อันที่เหลือมันก็จะมีอีกนะครับ แต่ว่ายังไม่ปลดล็อกนะ ฉะนั้นเลือกอันที่ทำได้ก่อนแล้วกันนะครับ นี่อย่างแหวนเป็นต้นผมสามารถทำได้ รับภารกิจมา มันก็จะเป็น quest ด้านซ้ายบนนะครับ ก็กดเข้าไป ส่วนใหญ่มันจะเป็น auto นะ หลังจากที่เราทำ quest เสร็จนะครับ เห็นไหม เราได้แหวนม่วงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ค่าพลังเพิ่มเติมด้วย ซึ่ง quest นี้ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ประมาณ 15-20 นาทีได้เลยมั้ง มันเป็นเนื้อเรื่องเสริมนะครับ ที่ ค่อนข้างดีด้วยนะ ใครที่แบบอ่านนิยายมาก็ควรจะต้องดูนิดนึงนะสำหรับเนื้อเรื่องนี้นะ แล้วก็จะมาจบที่ฉากนี้ นี่ค่อนข้างสวยเลย ดูดิ โอ้โห ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของรองเท้านะครับ จำได้ไหม เรามาที่ภารกิจนะครับ มาที่บทกวีเหมือนเดิม มันจะมี quest หนึ่งที่เราได้รองเท้านะครับ นี่ quest นี้ เห็นไหม ก็มาทำอันนี้ต่อนะครับสำหรับคนที่อยากได้รองเท้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปที่ตอนเสร็จภารกิจและได้รองเท้าแล้วนะครับ เอาละครับเพื่อนๆ quest ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมได้รองเท้ามาแล้ว ค่าพลังก็เพิ่มขึ้นนะครับ จาก 19,000 กลายเป็น 19,256 นะครับ ตอนนี้ของม่วงผมมี 4 5 6 7 8 8 ชิ้นด้วยกันแล้วนะครับ ณ ตอนนี้นะ วิธีต่อไปนะครับ ที่เราจะหาของม่วงได้นะครับ ให้เพื่อนๆกดมาที่แผนที่นะครับ จากนั้นนะครับก็ซูมมาที่แมปนะ นี่ซูมเข้ามาแบบนี้ครับ จนมันขึ้นคำว่าติดตาม แล้วก็เป็นรูปกล่องนะครับ กดเข้าไป ทีนี้เลือก map นะครับ มันน่าจะอยู่ นี่ map นี้ก็มีครับ map นี้จะมีรองเท้าสีม่วงนะครับ แต่ว่า เป็นระดับเลเวล 56 นะครับ ไอ้กล่องนี้เนี่ยเราสามารถกดติดตามได้เลยนะ ซึ่งกล่องใน map ต่างๆนะครับ ก็จะมี puzzle ให้เราเล่นด้วยไม่ใช่ไปถึงเดินเก็บเลยไม่ใช่นะครับ มี puzzle หรือว่ามินิเกมให้เราเล่นก่อนนะครับมาดูแบบนี้มีไหม แบบนี้มีหนังสือที่ผมได้ไปแล้ว มาไล่ดูนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคัมภีร์นะ นี่แบบนี้ก็มีเสื้อนะเห็นไหมเลเวล 53 นะครับ แบบนี้มีเลเวล 52แบบนี้เป็น 50 กว่า 60 กว่าเลยนะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราสามารถหาไอเทมสีม่วงได้จากกล่องสมบัติที่เราติดตามไปได้นะครับ จริงๆมันมีพวกกล่องเล็กๆด้วย แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะมีพวกชุดหรือเปล่านะครับ ก็ลองเดินเก็บตามเมืองแล้วกัน ซึ่งไอ้กล่องเล็กๆตามเมืองอ่ะเราต้องเดินหาเอง ไม่สามารถกดติดตามไปได้นะครับ สำหรับหัวข้อภารกิจนะครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในหัวข้อ 1 วันต้องทำอะไรบ้างนะครับ แต่ถามว่าต้องทำไหมก็ต้องทำเช่นเดียวกันนะครับ แต่จะดองไว้ก็ได้ เลือกทำอันที่จำเป็นก่อนก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับหัวข้อภารกิจนั่นเอง ในส่วนต่อไปนะครับ ผมจะพูดเกี่ยวกับวิธีดันค่าพลังกันบ้างครับ ให้เพื่อนๆมาที่มุมขวาบนนะครับ เลือกที่หัวข้อสร้าง สำหรับหัวข้อแรกนะครับก็คือการเสริมพลังหรือว่าการตีบวกไอเทม เราสามารถเสริมพลังไอเทมได้เลยนะครับ เพราะว่าไอเทมเนี่ยมันจะล็อกอยู่ตามช่อง ถ้าเกิดเราเปลี่ยนไอเทมชิ้นใหม่นะครับ ก็ไม่เป็นไร จะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการตีบวกระดับ 1 ไปแล้วนะ ถ้าเกิดเป็นระดับ 2 เนี่ย มันจะต้องเลเวล 50 ก็คือพรุ่งนี้นะครับ อันไหนที่ตีไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นรูปมงกุฎไฟนะเห็นปะ อันนี้ยังไม่ตีกดตีไป อันนี้ได้ค่าพลังเพิ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวผมบวกให้ดูก่อน อันนี้บวกไปแล้ว บวกครบเซตเสร็จนะครับ กดเซตเสริมพลังด้วย ตรงนี้เขาเขียนว่าระดับความสมบูรณ์ของการเสริมพลัง 1 ขั้นนะครับ จริงๆมันก็คล้ายกับเกมอื่นแหละ ก็คือการตีบวกให้มัน balance นะครับ หรือว่าครบเซตนั่นเองนะครับ มันจะได้ขั้นเพิ่มเติมตรงนี้เห็นไหม ก็คือได้ค่า status เพิ่มเติมนั่นเอง ถัดมาที่หัวข้อสร้างครับ หัวข้อสร้างนี้สำคัญมากๆนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีสำหรับหัวข้อสร้างนะครับ เป็นการยกระดับเกรดไอเทมนั่นเองนะครับ โดยเกรดของไอเทมนะครับ สีจะแบ่งตามด้านล่างนะครับเริ่มตั้งแต่เทา ฟ้า แดง ม่วง ดีสุดคือทองนั่นเอง เราสามารถยกระดับไอเทมหรือว่าอัปเกรดไอเทมได้นะครับ โดยใช้ หินอันนี้ แร่บริสุทธิ์นะครับ แต่ก่อนที่เราจะใช้แร่บริสุทธิ์ในการสร้างเนี่ย ให้เราใช้หินด้านซ้ายก่อนครับ คือหินเสริมเอฟเฟกต์นะครับ กดเข้าไป จะสังเกตได้ว่า ขั้นเนี่ยมันจะเหลือ 4 ขั้นเห็นป่ะ ซึ่งไอ้ขั้นกลางๆเนี่ยมันหายไปนะครับ ก็คือสีเทา นี่ มันจะเริ่มที่สีฟ้าเลยนะครับ ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้ สีม่วงหรือว่าสีทองมากขึ้น ซึ่งสีทองเนี่ยมันได้ค่อนข้างยากนะครับ ส่วนตรงนี้มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งนี้จะได้มาจาก quest อันนี้ยังไม่ต้องใส่ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ไปเนี่ย ระดับสีทองมันจะหายไปเห็นไหม มันจะได้สูงสุดแค่สีม่วง เรายังไม่ต้องใส่นะครับ ถ้ามีอันที่มันดีกว่านี้ แล้วได้สีทองเนี่ยค่อยใส่นะครับ ตอนนี้เราใส่แค่2อย่างก็คือ หินฝั่งขวากับหินฝั่งซ้ายนะครับ เต็มที่เนี่ยผมคิดว่าส่วนใหญ่จะได้สีม่วงกันก็เพียงพอแล้วนะครับ ส่วนชิ้นที่2เนี่ยยังทำไม่ได้นะครับ ต้องรอเลเวลปลดล็อกนะ ก็คือเลเวล53นะครับ ชิ้นแรกทำก่อนเลยนะ ให้มันเป็นขั้นสีม่วงหรือสีทองนะครับ สีทองอาจจะยากมากๆนะ ลองเสริมพลังดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าอันเก่าผมเนี่ยมันกากนะ บวก85เห็นป่ะ อันใหม่เป็นสีฟ้าเห็นไหม บวก329กดยืนยันเลยครับ เท่านี้เนี่ยอาวุธเราจะเป็นเกรดสีฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลองมาสังเกตค่าพลังกันดีกว่าว่าขึ้นเท่าไหร่แล้วนะครับ จาก 19,000 นะ เห็นไหม ขึ้นมาเนี่ยเกือบ 20,000 นะครับ ขึ้นมาเกือบ 20,000 แล้วนะ แต่ผมยังไม่พอใจนะครับ ผมอยากได้สีแดงหรือว่าสีม่วงขึ้นไปนะเดี๋ยวลองสร้างเพิ่มเติมแต่ว่าใช้หินมากขึ้นนะเห็นไหมเป็น2ก้อนนะครับ ขอให้ดีกว่าเดิมแล้วกัน เริ่มเลย ได้ขั้นดีกว่าเดิมครับ น่าจะเป็นขั้นสีแดงนะ นี่ เราก็กดแทนที่เลยครับ เป็นขั้นสีแดงนะ ดีกว่าเดิมนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ เราแค่นี้ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูค่าพลังของเรา เห็นไหม จากตอนแรกเนี่ยที่ผมให้ดูต้นคลิป 18,000 กว่าๆตอนนี้พลังผม 20,000 แล้วเห็นป่ะ นี่คือวิธีการดันค่าพลัง เบื้องต้นนะครับ แต่มันยังไม่จบเพียงแค่นั้น ยังมีหัวข้อฝังอีกครับ ซึ่งหัวข้อฝังเนี่ยมันจะเป็นการฝังหยกหรือว่าฝังรูนลงในไอเทม ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจะใส่ได้แค่เม็ดเดียวนะครับ เม็ดที่2เม็ดที่3เนี่ยหรือเม็ดที่4ที่5ดูตามเลเวลครับเห็นไหมจะปลดล็อกตอนเลเวล61บางชิ้นเนี่ยอาจจะปลดล็อกวันที่51นะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้ เรื่อง option เนี่ยเราค่อยพูดถึงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใส่หยกไปแล้วเนี่ย เราสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ เนี่ยอัพเลเวลเพิ่มเติมได้ครับ อัพไป นี่ ตอนนี้ได้แค่เลเวล2นะครับ มันได้แค่นี้ อย่างที่บอกไปว่าเกมนี้มัน ค่อนข้างจะล็อกค่าพลังนะ ให้ไม่เวอร์เกินไปนะครับ ให้ทุกคนสามารถตามทันได้ มาดูค่าพลัง ขึ้นมาประมาณ 20,000 กับ 100 กว่านะครับ จุดต่อไปครับ ให้เพื่อนๆมาด้านขวาบน จากนั้นนะครับเลือกวิชายุทธจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆมาที่หัวข้อกำลังภายในครับอันนี้สำคัญมากๆอธิบายตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับสำหรับกำลังภายในเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องธาตุนะครับซึ่งจะประกอบด้วย5ธาตุด้วยกันนะครับ ธาตุแรกนะครับก็คือธาตุทองนะครับ สำหรับ stack ของธาตุทองนะครับจะได้เป็นอัตรา critical นะครับแต่ว่าเกมนี้เขาเขียนว่าอัตราจุดสังหารเพิ่มขึ้น 4% อันนี้เป็นอัตรา critical นะครับ ซึ่งเซตธาตุทองเนี่ยจะค่อนข้างนิยมใช้ได้ทุกอาชีพครับเพราะมันได้ในส่วนของ cri นั่นเองถัดมาจะเป็นธาตุไม้นะครับธาตุไม้เนี่ย stack เนี่ยมันจะได้พวกลด cooldown skill นะครับจริงๆมันก็ใช้ได้กับทุกอาชีพเช่นเดียวกันนะถัดมาธาตุที่3นะครับก็คือธาตุน้ำนะครับ stack ที่ได้นะครับจะเป็นเพิ่ม heal นะครับก็จะค่อนข้างเหมาะกับอาชีพผ้าแพรนะ ธาตุน้ำนะครับ ถัดมาธาตุไฟก็จะเป็นเพิ่ม damage นะครับวงเล็บว่าทุกอาชีพก็ใช้ได้ทุกอาชีพนะครับธาตุไฟนะเพิ่ม damage นะครับท้ายที่สุดก็จะเป็นธาตุดินนะครับก็คือลด damage ที่ได้รับนั่นเองนะครับได้ทุกอาชีพนะ แต่ที่เหมาะจริงๆเนี่ยจะเป็นอาชีพหมัดกับหอกนะครับสำหรับธาตุดินเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับทีนี้จุดสังเกตคืออะไรนะครับเพื่อนๆสังเกตตรงนี้มันจะมีรูปธาตุไม้เห็นไหม ขึ้นมา4 stack แล้วก็อีก4 stack รวมกันเป็น8นะครับ ซึ่ง8 stack เนี่ยมันจะให้เลเวลที่2เห็นไหม ซึ่งเลเวล3เนี่ยมันต้องสะสม stack ธาตุไม้นะครับให้ครบ12นะอย่างตอนนี้เนี่ย stack ผมแค่9นะครับก็จะได้แค่เลเวล2เท่านั้นนะ ยกตัวอย่างวิธีการใส่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นธาตุทองนะครับเพื่อเอาคลินะ ทีนี้ผมก็มาที่ตัวกรอง แล้วก็ได้ธาตุทองครับจะได้ง่ายๆนะกดยืนยันทีนี้ มันจะมีขีดจำกัดอยู่อย่างหนึ่งนะครับสำหรับเรื่องธาตุนะ นั่นก็คือเราไม่สามารถใส่สัญลักษณ์เดียวกันได้หรือว่ารูปเดียวกันได้ครับ สังเกตดูว่าสมมุติรูปนี้เป็นธาตุทองใช่ไหม อันนี้จะเป็นขั้นต่ำกว่าเห็นไหมเนี่ยหน้าตาเหมือนกันแต่ว่านี่เป็นขั้นต่ำกว่า เราไม่สามารถ
Mau makan sesuatu?
ใส่ทับกันได้นะครับ
Sebelumnya aku pernah dengar pada restoran baru nak, mari coba bersama.
คือมัน ใส่แทนกันเลยแต่ไม่สามารถใส่ทับได้ เนี่ย ผมจะใส่ไปที่ที่3เนี่ยเป็นอันนี้ ไม่ได้เห็นปะเพราะว่าหน้าตามันเหมือนกันนะครับอันนี้คือข้อจำกัดนะ อันนี้คือตัวอย่างเบื้องต้นนะครับเห็นไหม ผมใส่เป็นทอง4ไฟ4นะครับก็จะได้ในส่วนของเลเวล1นะ อย่างธาตุไฟนี้ผมได้ damage เพิ่มขึ้นทุกอาชีพ50บวก 1% นะครับ ส่วนธาตุทองเนี่ยผมได้อัตรา critical เนี่ยเพิ่มขึ้น 3% เห็นไหม อันนี้คือตัวอย่างการใส่นะครับ แต่ที่ดีที่สุดเนี่ยคือควรจะใส่ให้มันขึ้น8ขึ้น12ไปเลยดีที่สุดนะครับ แล้วก็ควรจะใส่ระดับสีที่ดีที่สุดด้วยนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการใส่กำลังภายในธาตุนะครับเป็นที่เรียบร้อย ยังไม่จบเพียงเท่านั้นนะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยได้ค่าพลังค่อนข้างเยอะนะครับ เราสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับสมมุติว่าผมเลือกเป็น ชิ้นนี้ มันบวก1อยู่เห็นไหม เรากดอัปเกรดนะครับ สำหรับการอัปเกรด ระวังด้วยนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้สีที่กากที่สุดเนี่ยในการบวกเข้าไปในอย่างพวกนี้สีกากสุด ให้เลือกสีที่กากที่สุดนะครับ ในการอัปเกรดนะ อัพขั้นไป เป็นเลเวล3เห็นไหม กลายเป็นบวก3 2ชิ้นนะครับ ตอนนี้สังเกตที่ค่าพลังตอนนี้ครับ จะขึ้นมา 20,300 กว่าๆนะครับ 397 นะ ประมาณนี้ คำถามก็คือกำลังภายในหาได้จากไหนบ้างนะครับ ก็ได้จากการลง dungeon นั่นแหละนะครับ นี่ อันนี้ก็มีกำลังภายในเห็นป่ะ dungeon ฝันกระบี่ก็มี กดดูที่รางวัลครับ เห็นไหม ได้จากการลงดันเลย ที่เหลือเนี่ยถ้าเกิดใครขยันสามารถไปเก็บกล่องตามเมืองได้ ซึ่งมันก็มีนะ แถมมีระดับสีที่ดีกว่านี้ด้วยนะครับ อาจจะต้องขยันนิดนึงกับการเดินเก็บกล่องตามเมืองนั่นเอง อีกหนึ่งจุดนะครับ ที่จะเกี่ยวข้องกับ1วันต้องทำอะไรบ้าง ก็คือ mission ประจำวันด้านขวาครับ ตรงนี้นะ ที่เป็นรูปคัมภีร์กดเข้าไป ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรยากครับ มันก็คือพวกสำรวจเนื้อเรื่อง dungeon ที่เราลงนั่นแหละ สุดท้ายแล้วมันก็จะถูกนับอยู่ใน1วันต้องทำอะไรบ้าง บางครั้งอาจจะต้องไปคฤหาสน์ไปเก็บพืช หรือเข้าที่โปรไฟล์เพื่อนกดไลค์กดแชร์อะไรเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้มันทำง่ายมากนะครับ แต่ก็คือเพิ่มเติมให้ละกันนะครับสำหรับ1วันต้องทำอะไรบ้าง ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสำหรับคอนเทนต์1วันต้องทำอะไรบ้าง วิธีดันค่าพลัง วิธีหาไอเทมเซตสีม่วงนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะช่วยเพื่อนๆหรือว่ามือใหม่ได้ดีไม่มากก็น้อยนะครับ ส่วนคอนเทนต์ที่เหลือนะครับ เกี่ยวกับพวกการเดินทางกิจกรรมยามว่างนะครับ ผมมองว่า มันไม่ได้อยู่ในส่วนของ1วันต้องทำอะไรบ้างนะ จะทำตอนนี้หรือยังไม่ทำก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะทำตอนไหนนั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า